อืมอากาศดีจริงๆเลย เย็นสบาย ร่มรื่นมากเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสระน้ำ แล้วก็บริเวณนี้ทั้งหมดก็เป็นต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กเต็มไปหมดเลย เย็นสบาย ลมก็เย็น สดชื่นนะคะ สดชื่น น่านอนเนาะ สบายมากเลยนะเนี่ย กินกันเลยนะ
ลงไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่ ว้า อุ้ย ทางดีๆมีไม่เดินนะโอ้ย โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเติมกันเองแหละ
ลำไยเต็มต้นเลยอ่ะ อืม ลำไยเต็มต้นเลยอ่ะ มากินขนมจีนน้ำยากันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเขาสั่งให้ทำไง
ขนมจีนน้ำยาปลาช่อนนะคะ นี่ค่ะ ขนมจีนก็ต้องเป็นขนมจีนยี่ห้อนี้ด้วยนะเนี่ย แต่อย่าบอกยี่ห้อเลย ของพนัสนิคมค่ะ เป็นขนมจีนสดนะคะ
ของพนัสสวนผักเออมีเจ้านี้ดังแล้วมันจะแพงกว่าเจ้าอื่น
ใช่ของพนัสสวยผัก แพงกว่าเจ้าอื่นด้วย
ใช่
ก็มันเป็นขนมจีนสดนี่เส้นนุ่ม
ถ้าสั่ง สั่งมอเตอร์ไซค์ซื้อบอกของซ้อเขาจะรู้เลย ซ้อใช้เจ้านี้ ของเมืองชนของแปดริ้ว
ดูดูเส้นดูเส้น
มันคล้ายบ้านบึงนะ
นุ่ม แล้วก็เส้นละเอียด
กินขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเอาเหรอ
เอาแค่กิน
<laughs> ดูนี่ไปได้เยอะแล้วอ่ะ กินขนมจีนน้ำยากันค่ะ เป็นขนมจีนของพนัสนิคมนะคะ เห็นไหม ขนมจีนสดนะคะ เส้นจะนุ่มแล้วก็เหนียวนะคะ พอแล้วค่ะ พอแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้ให้คนอื่นกินบ้าง มาดูน้ำยากันค่ะ นี่ค่ะ น้ำยาปลาช่อนนะคะ น้ำยาปลาช่อน อุ๊ย คว้าพุงเพียวเพียวไปกิน เสร็จเรา <laughs> เสร็จเรานะคะ แล้วก็นี่ผัก เขาเรียกว่าผักเหมือดนะคะ ผักเหมือด ประกอบไปด้วยแตงกวานะคะ แตงกวาสด แล้วก็นี่ค่ะ แตงกวาสดนะคะ ถั่วงอกดิบค่ะ ถั่วงอกดิบกรอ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 บหวานๆนะคะ แล้วก็ ใบมังลักนะคะ อุ๊ย เข้ากันมากเลยกับขนมจีนน้ำยานะคะ แล้วก็ ราดด้วยน้ำยาปลาช่อนค่ะ น้ำยาปลาช่อน อุ้ย น่าทานมากเลย เข้มข้นมากเลย ดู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  อืม กลิ่นนี่หอมทะลุจอเลยนะคะ ราดเข้าไปค่ะ ชอบแบบว่า น้ำฉ่ำๆมาแบบร้อนๆเลยนะคะ ควันขึ้นเลยเนี่ยเห็นไหม อืม ชอบแบบฉ่ำๆ อุ้ย เอาเนื้อหน่อย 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 เนื้อยังเป็นชิ้นๆ อุ้ย รู้สึกว่าจะใส่กระชายด้วยนะเนี่ย น้ำยากะทินะคะ อุ้ย กลืนน้ำลายดังเอื้อก ลุยเลยดีกว่าจ้า กินขนมจีนน้ำยากันนะคะ ผักนี่เราอย่าคนค่ะ เดี๋ยวมันไม่สวยนะคะ ค่อยๆทานค่ะ มันร้อนค่ะ มันจีลวกปากนะคะ ต้องต้องเอาน้ำยาใส่ลงไปด้วยค่ะ มือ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 สั่นนะคะ หิวค่ะ ยังร้อนอยู่เลยนะ
แก้วด้วยครับ ศูนย์เก้าศูนย์สี่เก้า
อืม อือหือ รสชาติเข้มข้นมาก เผ็ด <laughs> กินต่อค่ะ กินผักเยอะๆค่ะ กินผักเยอะๆ รสชาติอร่อยมากนะคะ เค็มหวานกำลังดีนะคะ เผ็ด ร้อน ทานกับผักสดค่ะ
สวัสดีทักทายกับ
อืม อย่าบอกใครนะ เดี๋ยวเขามาแย่งกิน